สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายเนาะ สู่คู่สู่คนนะครับ มื้อนี้ก็มาพบกับผมเนาะ ตั่งไทยะ Channel นะครับ มื้อนี้ก็มีเมนูนะครับ นี่เนาะ เห็นบ่ สุกี้นะครับ ใส่น้ำน้อยหนึ่งนะครับ กำลังพอดีครับ มากินยามมื้อแลงเนาะครับเนาะ ตอนเย็นๆ ฝนเพิ่งตกเช้าเมื่อกี้นะครับเนาะ ลมแฮงๆ ครับ ว่าหั่นเนาะ ข้างล่างเปียกเนาะ ทุ่งนาเปียกก็เลยต้องมากินหลังบ้านแทนนะครับเนาะ มา เรามาเริ่มกันเลย โอ้ย มุด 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 มาสวดๆ นำกันครับ หิวข้าวแฮงๆ ข้าวแลงนี่นี่ มา ใส่เลยพี่น้อง คำใหญ่ๆ ครับ กำลังนัว จักหน่อยก็แซวๆ น้ำจิ้มนี่ก็ซื้อมาเนาะครับเนาะ เผ็ดพอดีเนาะ กำลังพอดีเลย เนาะ <coughs> มื้อนี้ก็ เกือบบ่ได้ถ่ายเนาะครับเนาะย่านฝนมันตกบ่เซา ลมก็แฮงๆตกส่งหัวค่ำเนาะ กำลังว่าสิพาไปถ่ายคลิปกันโอ้ฝนตกลัดก่อน บ่เป็นหยังครับเนาะเราก็ถ่าย ตอนฝนมันตกแล้วนะครับ เนาะบรรยากาศเย็นๆนะครับเนาะ โอ้เผ็ด เริ่มเผ็ดแล้ว สูดน้ำจังหน่อยก่อนครับเดี๋ยวเขียน มาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นี่เด้อครับเด้อ เนาะกดติดตามนำนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ เผ็ดแห้ง น้ำก็บ่มีเนาะครับ <coughs> ผู้อันสนับสนุนก็บ่อยู่พุ่นนะอยู่หน้าบ้านเบิดทิ่มผมไว้ผู้เดียวหลังบ้าน คันผู้ใดอยากให้เฮ็ดคลิปหยังเนาะครับเนาะก็คอมเมนต์ด้านล่างเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมเฮ็ดให้นะครับเนาะตามกำลังนะครับเนาะคัน หลายกว่าหันก็บ่ได้นะครับเนาะผู้สนับสนุนบ่มีนะครับ อื้อหือ
เอาอีกบ่
หืม
เอาอีกบ่
บ่พอแล้วพอแล้ว เบิดแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ อิหยังก็ลืมละ สุกี้นะครับเนาะก็เบิดลงไปแล้วนะครับเนาะ คันเบิดได้มาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะกด Subscribe นะครับแล้วก็กดติดตามเนาะ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อ จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่ผมอัปโหลดลงไปนะครับเนาะ โอ้ยอิ่มแห้ง อีกจักหน่อยก่อนสดน้ำอีกหน่อยก่อน มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับมีส่ำนี้ครับสวัสดีครับ บ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้าครับมื้ออื่น